ຖ່າຍແລ້ວ.
ยืนละยืน
ອ້າວ ຄືຢາມດຳແທ້ເຮີ້ຍ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ
ດຽວ ຂ້ອຍບໍ່ທັນໄດ້ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່คนเด้อพี่น้อง
ຂ້ອຍຈະລົງຊ່ອງເຈົ້າໄດ້
ເອີ
ກໍໂອເຄພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍເປັນອີກມື້ໜຶ່ງກໍ
ມາກັບຄອບຄົວຕົວເອງ
ຄອບຄົວຕົວເອງ
ສາມຄົນພີ່ນ້ອງ ລູກຊາຍກະດິນທຸງ
ໃຫຍ່ແລ້ວເດ້
ມັນບໍ່ຫຼິ້ນພັດຊິໄຫ້
ໃຫຍ່ແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ນ້ອງທູທີນະ ທູທີ ທູທີ
ພຸ້ນແນມເບິ່ງກ້ອງພຸ້ນນະລະ ມັນອີຫຍັງຢູ່ໃນກ່ອງຫະ ປ້າເຕີ ຕາໂຫຼແຮງລູກຊາຍເຂົາ ຄົນຕາລະໂຫຼ
ບໍ່ໄດ້ຕາໂຫຼດອກທ່ານຜູ້ຊົມ
ຄົນຕາໂຫຼ
ກໍຄືມື້ນີ້ກະ ອັນຫ້ອງອັນຕະຫຼາດນ້ອຍເຮົານີ້ ຮ້านค้าเฮานี่มันแล้วแล้วเนาะ
ແລ້ວແລ້ວເດ້ ຮຽບຮ້ອຍ
ແລ້ວແລ້ວ ຍັງແຕ່ວ່າທາສີແລ້ວກໍອະນາໄມ ທາສີນີ້ກະພຸ້ນແຫຼະ ບັດເຮົາຫາເງິນຫາຄຳໄດ້ເນາະ ກໍຄືຊິທາສີແບບໃຫ້ມັນສະອາດຫັ້ນນະ ແລ້ວບໍ່ທາສີຄືບໍ່ສະອາດເນາະ.
ມັນເປັນຄືກະຕຸດກະຕິດນະ ມັນ
ເບິ່ງທ່ານຜູ້ຊົມ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງວ່າບໍ່ທາສີແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດ. ນີ້ນະ ມັນເປັນຂາວໆ ຄິວໆ ມັນເປັນຄາບເປັນຄີບ.
ຕົວນີ້ທາສີແລ້ວ ຕົວທາງຫຼັງນີ້ມັນເປັນເຮືອນເດ້ຕົວນີ້ເນາະ.
ແລ້ວໄດ້ທາຫຼັງ ວ່າເປັນຫ້ອງໜຶ່ງເດ້ຕົວນີ້
ປູນ.
ໜ້າຕາອາດຊິດຳແດ່ເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ເພາະວ່າເບົາຫຼີກໍບໍ່ໄດ້ທາແປ້ງ ບໍ່ທັນໄດ້ຊ່ວຍໜ້າຊ້ຳ ບໍ່ແມ່ນວ່າຢາກໃຫ້ເห็ນຄວາມຂີ້ຮ້າຍດອກ ກໍເລີຍ ເພາະວ່າກຳລັງປັດເຮືອນ ປັດເຮືອນອະນາໄມໝ່ອງທີ່ນັ້ນນີ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມ ກຳລັງແລ້ວ ກໍເລີຍ
ຖືວ່າແລ້ວ
ຈັບກ້ອງມາເລີຍຫັ້ນນະ.
ກໍຖືວ່າແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າກໍຂ້ອຍກໍເຮັດເອງເບິດນະ ກັບເຕົາດີສອງຄົນ
ຈະເຮັດໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ
ເຮັດກັບເຕົາດີສອງຄົນແລ້ວ ກະເພິ່ນມາຕິດປະຕູເລື່ອນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ປະຕູດຶງຈາກ ຈາກ ຈາກ ຂຶ້ນລົງ
ມ້ວນຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກະຕິດໃຫ້ແລ້ວ ລວມມູນຄ່າປະຕູມ້ວນກະ 18,000 ບາດທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍຄືຫຼາຍເຕີບແລ້ວ 9 4 5 4 9 35 ຕິ
ກໍແລ້ວ
ຈັກ 4 9 ເທົ່າໃດລະທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍຄືສອງບານ 18,000 ບາດ 10,000 ກັບ 8,000 ບາດຫັ້ນແຫຼະ ກໍຖືວ່າບໍ່ແພງບໍ່ຖືກ ແພງແດ່ບໍ່ແພງແດ່ແລ້ວ.
ແພງແລ້ວຕັ້ງ 18,000 ພຸ້ນ 18,000 ບາດພຸ້ນ.
ເອົ້າ ເຮີ້ຍ ກ້ອງເຮົາເປັນຫຍັງວະ? ວ່າແພງກະຄືທຳມະດາເນາະ ທີແລກຄິດວ່າຊິເບິດ 30,000 ພຸ້ນແຫຼະຕິດປະຕູ ແບບວ່າຄິດວ່າມັນແພງ. ເອົ້າ
ແນມເບິ່ງເຈົ້າ
ຢ່າເບິ່ງພໍ່ຕິ ຮ້າຍພໍ່ບໍ່ນີ້ ພໍ່ເປີດພັດລົມໃຫ້ຢູ່.
ພໍ່ບອກພັດແນມເບິ່ງ
ກໍຄືວ່າຊິເບິດຫຼາຍ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ເບິດຫຼາຍ ກໍໄປຕາມເພິ່ນມາ ກໍຄືຊ່າງຜູ້ເພິ່ນມາເຮັດຫຼັງຄານີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຮັບເຮັດຄູ່ອັນ ເຮັດທັງຫຼັງຄາ ຂາຍທັງເຫຼັກທັງຫຍັງ ໃນໂຮງງານເພິ່ນຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍສົ່ງລູກນ້ອງມາຈັດການ ປຶບປັບປຶບປັບ
ເຮັດໄວເດ້ເນາະ
ພໍໄດ້ເຄິ່ງມື້ເທົ່ານັ້ນກໍແລ້ວ ກໍຖືວ່າໂອເຄຢູ່. ເອົ້າ อุ้ย มาหน่อย
เครื่องมือแล้วแล้วก็เรียบร้อยหมดแล้วนะมีแต่ว่าบาดนี้ก็ดีใจแหละข้อยก็ได้เพราะว่ามันแล้วไปตัวนี้มันเบิดหลายแฮงในตัวนี้มีแต่ว่า
ดีใจ
พอแล้วตัวนี้แล้วเราก็โจกไว้ก่อนโจกไว้แบบเราคอยเก็บเงินเก็บคำซื้อเอาเทื่อละเล็กละน้อยเนาะคันมีก็ซื้อตู้แช่แหน่ตู้เย็นหั้นนะที่แช่แบบสปอนเซอร์หั้นนะพี่น้องที่เขาขายเครื่อง
แนวจำเป็นกับมีตู้แช่แบบตู้แช่ใสๆนี่
เออเพราะว่า
แล้วก็ ตู้แช่น้ำแข็ง ตู้แช่น้ำแข็งสีขาวๆนะก็สองอันเท่านั้นแหละแนวจำเป็นเนาะ
แล้วก็เก็บเงินแล้วบาทนี่คันไหลเงินได้เข้ามาก็คอยเก็บแล้วก็ซื้อของมาใส่บาดนี้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นเรียบร้อยได้เป็นร้านค้าแล้วแต่ยังบ่ทันมีเครื่องมาใส่ซื่อๆพี่น้องเอ้ยข้อยก็ดีใจหลายนี่เพราะว่าบ่คิดว่าสิไหลปานนี้หั้นนะพี่น้องแบบแม่เพิ่นซอยก็ซอยอีดีรอซอยจนแดวจนได้หั้นนะ
ก็คือบ่มีหยังเราสิออกมาสรุปแล้วก็ขอบคุณครอบครัวเพิ่นเอ้ยแม่กับครอบครัวเนาะอ่ะเจ้าว่าเด้
ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็สิมาขอขอบคุญขอบคุณแม่เพิ่นนั่นแหละที่เพิ่นซอยเหลือสาวหนังกับครอบครัวจนแล้วหั้นนะก็เรียบร้อย
อ้าวเบิ่งกล้อง ก็ถึงแล้ว
แล้วทั้งบ้านตอนที่ท่านก็
หลังคา
หลังคาพี่น้องเนาะตัวมันสำคัญกับหลังคาก็ราคา 45,000 ติ
22 ล้านนะตอนนั้น
45,000 พุ่นแหละหลังคาพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าหนักเติบหลังคาก็ได้
22 ล้านนะตอนนั้น
ก็แม่เพิ่นก็ซอยเบิดเนาะหลังคาก็ได้
บอกว่าเพิ่นช่วยเบิดกับเพิ่นช่วยมา16 ล้าน
เพิ่นซอย16 ล้านถ้าเติมใส่ประมาณ5 6 7 ล้านนี่แหละเนาะก็ประมาณนี้ก็ถือว่าแล้วหลังคาพี่น้อง
4 ล้านเดี๋ยวเขาเติมใช่
แล้วหลังคาแล้วผัดนี่ก็เทพื้นคนเรียนใส่กับเบิดหลายเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็มากอซื้อดินบล็อกมากออีกก็เบิดหลายเติบพี่น้องกอสาบเรียบร้อยเบิดแล้วก็เพิ่นก็มาติดบานประตูเรือนให้เพราะว่าถ้าเฮาจะเฮ็ดร้านค้าเฮาก็จะเฮ็ดเป็นแบบนี้พี่น้อง
4ล้าน ก็คือ แม่เพิ่นซอยนั่น30 กว่าล้านจัก30เท่าใดแต่ว่า30ปลายล้าน
เพิ่นซอย30กว่าล้านพุ่นติเกือบเงินก็เป็นแสนกว่าบาทเนาะเกือบเป็นแสนเกือบหั้นนะแต่บ่ฮอดแต่ว่าเกือบแสน
บ่ฮอด เกือบแสนพุ่นล่ะก็ประมาณ 7-8 หมื่นเนาะ
ก็เพิ่นก็
7-8 หมื่นพุ่นล่ะ
เบิ่งลูกชายก็ป้าเธอตาโหลแฮงเป็นตาย้านแท้
ขอบคุณมันแม่ใหญ่นะติทีเดียว
ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็สิออกมาขอบุญขอบคุณเพิ่นหั้นแหละข้อยก็โอ้ยดีใจพี่น้องก็บ่จักสิว่าแนวใดบ่จัก
ความฝันเป็นจริง
ความฝันก็ใกล้สิเป็นจริงเพราะว่าสมมุติว่ามันเฮาเปิดร้านค้าหั้นนะพี่น้องถ้ายามแล้งยามอีสังนี่เฮาบ่ได้ไปไสนะพี่น้องเฮาก็อยู่เรือนอยู่เรือนก็นั่งอยู่เรือนกับลูกกว่าสินั่งซื่อๆพี่นะพี่น้องนั่งแล้วก็นั่งขายเครื่องขายของมีผู้มาซื้อรับเล็กรับน้อยก็ขายไปแล้วกินกำไรมื้อละ 1,000 2,000 กีบก็เอาพี่น้องดีกว่าบ่มีรายได้เข้ามาเลยหั้นนะพี่น้องเพราะเฮาก็ ก็เลี้ยงลูกน้อยหั้นนะเฮาก็บ่ได้ไปไสอยู่แล้วยามแล้งนี่แต่ว่ายามฮ้อนยามแล้งนี่เพิ่นจะหนาครบปีแล้วครบปีแล้ว ว่า
ปีใหม่
ปีใหม่เดือนปีใหม่ของปีหน้านี่ก็ครบ1ปีพี่น้อง เพิ่นเกิดในช่วงปีใหม่เด้พี่น้อง
อ่ะ
ก็ จะ ทำให้ดีที่สุดพ่อแม่เพิ่นซอยมานะเพิ่นก็ถามว่าความฝันอยากได้หยังแต่โอดีก็โอ้ยอยากได้ร้านค้า ให้ลูกกับเมียได้นั่งขายอยู่เฮือนนะพี่น้องสมมุติว่ามันเป็นร้านค้าขึ้นมาอีหลีกะถ้าเขาบ่อยู่ก็ให้ย่ามาเอาลูกแล้วก็ขายเนาะขายแผ่นหั้นนะ ก็แนมบอกราคาว่าตัวนั้นแบบนั้นตัวนี้แบบนี้หั้นนะพี่น้องบ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละถ้าเฮาบ่ค้าบ่ขายจักดีมันสิบ่มีหยังเลยหั้นนะพี่น้องบ่มีหยังไรดีกว่าการค้าขายเขาว่า ถ้าเฮา ขายถ้าว่ามันบ่ได้เพิ่นก็อย่าเฮ็ดให้มัน <laughs> ถ้าว่ามันบ่ไหลเพิ่นก็สิบ่ขายหรอก
หายนะ
มันยังลูกสายก็ได้ ถ้าว่ามันบ่ได้แท้ๆ
เพิ่นคือสิบ่ขาย
ผู้เพิ่นค้าขายเพิ่นสิบ่เซาเบิดได้บ่พี่น้องเพราะว่ามันต้องได้นะเพิ่นจังขายเนาะไหลน้อยก็เอาซ้ำน้อยเพราะว่าเฮานั่งขายในเฮือนหั้นนะมันก็สิบ่เมื่อยกะดอก
มาน้ำพอน้ำพอน้ำพอ
นั่งขายในเฮือนก็สิบ่เมื่อยปานใด
น้ำพอนะ น้ำพอน้ำพอ
ก็เลย ว่าอยากเฮ็ดแบบนั้นพี่น้องเอ้ยเพราะตัวเองก็ ช่วงนี้ก็สิยังบ่ทันมีเวลาปานใดหรอกเพราะว่าถ้าเฮ็ดนาพี่น้องผู้ใดตกน้ำแล้งผู้ใด นี่ฝนบ่ตกซื่อๆพี่น้องถ้าฝนตกก็สิได้ไปลำนาลำนาแล้วก็
เฮา
2มื้อพี่น้อง
เฮาเฮ็ดแบบเฮาเฮ็ดอันปึ๊บปั๊บแบบนี้นี่ คนในหมู่บ้านเพิ่นว่าเฮา มีเงินหรอกนะ
คนในหมู่บ้านเพิ่นไกลไปไกลมาก็โอ้มีเงินแท้เด้แบบ
บ่คิดแต่ให้ว่ามีผู้ช่วย
แท้ตัวเองสิมีอยู่แล้วเด็กน้อยพี่น้องจะบ่มีแต่ก็มีอยู่เด็กน้อยแต่แม่ทั้งพุ่นแหละเพิ่นซอยมาหลายอีหลีจังไดซ้ำจังแล้วนะพี่น้อง
ครอบครัวแม่วิก
ครอบครัวแม่วิกทูเดียเพิ่นซอยมาพี่น้องเพิ่นก็ใจดีหั่นแหละเพิ่นก็หาซอยเรือ
โทเรีย เอ อเออ
ซอยคนก็หลายครอบครัวอยู่พี่น้องเพิ่นซอยก็ หลายครอบครัวอยู่แล้วเพิ่นเห็นแต่ละครอบครัวเพิ่นก็เลือกซอยคือกันว่าเลือกสิซอยครอบครัวใดเพิ่นก็บอกอยู่ว่า ซอยหลายครอบครัวเนาะ
เพิ่นช่วยหลายครอบครัว
ในหลายครอบครัวนั่นก็เป็นครอบครัวสาวน้ำหนึ่งครอบครัวนี่แหละ
โชคดีเนาะ
ที่โชคดีที่แม่เพิ่น แนมเห็นแล้วก็ยื่นมือเข้ามาซอยเหลือ ข่อยก็
ตึงตึง จะตึง
ดีใจอีหลีแหละซ้ำสิมีผู้มาซอยเหลือสิเวลาซอยเหลือ
จะตึงตึง ตึงจะ
มีผู้มาซอย
ส่ง
สนับสนุนพี่น้องมันซอยเหลือมีผู้มาสนับสนุนสาวน้ำก็ดีใจเงินล้านหนึ่งจังเฮาสิไปหามาแต่ไสยากว่าแต่ลูกชายเขาหายแล้ว
ฮ้อนน่ะมา
อยากนอน
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวท่านผู้ชม
ลูกชายเขายังนอนนะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ว่าเอากระเต้าหรือใครบ่ได้ว่ากระเต้าฮะแม่เต้าเถอะ
ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยจังมันเบาอีหยังตัวอีหยังก็ออกมาเบาออกมานั่งขอบุญขอบคุณแม่เพิ่นให้เพิ่น
ช่วงอันขอบคุณแม่ ครอบครัวเพิ่น เพราะว่า
เพิ่นก็ซอยเบิดครอบครัวอยู่แล้วเบิดครอบครัวซอยก็เพิ่นก็ซอยเบิดครอบครัวเพิ่นแหละเพิ่นก็ซอย
เพิ่นก็เห็นดีเบิดครอบครัวดี ให้และลูกข่อย
สาวน้ำ ก็โอ้บ่จักแน่สิขอบคุณเพิ่นดอกไปก็ได้
มีแต่อวยพรให้เพิ่น
ถ้ามีแต่ว่าคำอวยพรของสาวน้ำนี่แล้ว นะ ถ้าทูนี่ก็ใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ยเลยเดือน6แหละเดือนที่6เดือนมานี่ก็เดือนที่7แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
ตาโลดให้ลูกข่อย
เลือไปหลายๆขาดไปแล้วแต่นั่งบ่ทันเป็นพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ไปนอนซะ
เลือไปเดี๋ยวข่อยจะขอตัว พาลูกชายไปนอนก่อนเด้อพี่น้องเด้อข่อยก็จะอวยพรให้แม่วิกตอเรีย ครอบครัวแม่ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อที่ซอยเรือสาวน้ำกับครอบครัวนี่ก็
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ให้แม่มีแต่ความสุขกายสุขใจสาวน้ำก็ดีใจหลายมีผู้ใด
ดีใจปะ
บ่เคยเห็นผู้ใดซอยสาวน้ำหลายปานนี้จ้าเถื่อจน ไหลหาดขาเป็นของตัวเองได้แหละเดี๋ยวพาลูกชายไปนอนก่อนพี่น้อง
แบบว่า เพิ่นช่วยเป็นตัวตั้งให้แล้วให้เขาตื่มใส่เทื่อละหน่อยเนาะ
แม่น
ให้เขาตื่มใส่
ก็โอเคพี่น้องก็ให้ตาโอลีเพิ่นว่าต่อเด้อ
โอเค
ข่อยสิเอาลูกชายไปนอนก่อนต้องขอโทษขออภัยที่ บ่จบคลิปนำพี่น้องว่าเพิ่นอยากนอนแล้วเพิ่นหายหายวืดหายวืดดูนะนี่คันอยากนอนน่ะ
จากนอนนะ ก็โอเคพี่น้องสบายดีอีกครั้งหนึ่งก็คืออัน อยากขอบบุญขอบคุณแม่ทั้ง ประเทศนอกเพิ่นซอย มาที่แรกนะก่อนเพิ่นสิซอยนะเพิ่นก็ทักหาเบาหลีแล้วเพิ่นก็ ถามว่าอยากได้หยัง ในอนาคตลูกเต้า ไปว่าอยากได้ร้านค้าพอได้เปิดแล้ว กำไรหน่อยก็กินเอามันยำมันนะเพราะบ่ได้กินตัวเก่าว่าท่านซะ ก็เพิ่นก็เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวสิซอยเด้อเพิ่นก็แล้วเพิ่นก็ซอยมาเพิ่นก็ เว้าง่ายๆก็บาง บ่าวโอลิก็บ่จักได้สิ ว่าแหละเพราะว่าเพิ่น ใจดีอีหลีอีหลอเลยใจดีจนบ่จักแนวสิว่าเลยนะความใจดีของเพิ่น เพิ่นช่วยมา30ปลายล้าน35ล้าน36ล้านนี่แหละแล้วก็ เบาเรือเท่าไรก็เบาโอลิก็เติมใส่เงินเดือน YouTube ออกก็พอได้เติมใส่คือประตูม้วนคือกันอยากได้ประตูม้วน มันมีประตูม้วนเพิ่นก็ฝากมาให้เพิ่นออกนำ อันนึงประตูม้วน เพิ่นออกนำประตูม้วนประตูหนึ่งนะท่านผู้ชมแล้วก็เบาโอลิก็ ซื้อประตูหนึ่งเพิ่นออกคนละ อันอะไรกันนะท่านผู้ชมแต่ว่าหลังคาแล้วก็ดินบล็อกอย่างเพิ่นเป็นคน ออกให้หมดเอ้ยบ่แม่นหลังคานี่เพิ่นก็ออกให้10 56 ล้าน ก็หลายท่านผู้ชม หลายอีหลี หาเงินปีหนึ่ง เว้าง่ายๆ หาเงินปีหนึ่งน่ะบ่ได้ดอก บ่ได้ย้อนหยัง บ่ได้ย้อนเงินเก็บน่ะบ่ได้ เงิน YouTube ออกก็พอได้ซื้อนมซื้อจูไปแค่นั้น จักหน่อย ขอความอันกรุณาอย่าดราม่าแหน่เด้อท่านผู้ชม เพราะว่าก็เพิ่นก็เต็มใจซ่อยบ่าวโอลิแท้ๆ เพิ่นก็อยากให้บ่าวโอลิได้มีแนวให้ลูกให้เต้าหั้นนะ อยู่ว่าซั่นซะ โอเคเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวสิขึ้นรูปหลังคารูปอิหยังให้เบิ่ง แล้วก็เดี๋ยวสิขึ้นรูปแม่เพิ่นให้เบิ่งพร้อม ขออนุญาตเด้อแม่เด้อ จั่งใดก็คลิปนี้ก็น่าสิจบส่ำนี้ล่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่า แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่วิกโทเรีย และก็ครอบครัวเพิ่น ที่เพิ่นได้อุปถัมภ์ในครั้งนี้ ก็เพิ่นก็ไปเที่ยว เพิ่นไปเที่ยวหลิ้นม่วนสนุกดีอยู่ท่านผู้ชม เพิ่น